ดูนิ้วก้อยครับ เล็กมาก เช้าวันนี้ร่วงไปอีก1ตัวครับ รวมเป็น3ตัวแล้ว อันนี้เป็นลายคู่เหมือนกัน อันนี้เป็นตัวที่4ครับที่ตาย อันนี้เป็นลายใหญ่ครับ เสียดายมาก ลายเต็มทั้งสองฝั่งไม่มีแทรก แล้วก็สมบูรณ์ โอเคครับ ตอนนี้ตอนเช้า 7:30 น.อันดับแรกเราก็จะมาการทำการเปลี่ยนน้ำกันครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนไม่เยอะนะครับ เปลี่ยนแค่ประมาณสัก 20-30% ไม่เกินนี้ครับ หลักๆคือดูดเอาขี้ปลาแล้วก็สิ่งสกปรกออกให้หมดครับ เพื่อลด หรือว่าป้องกันน้ำเสีย ที่จะมีผลต่อตัวปลาครับ อันนี้เราก็เลี้ยงมาประมาณ1เดือนแล้วเนาะ โดยประมาณ ไซส์ จากใบมะขามที่ดูคลิปก่อนๆนะครับ อันเนี้ยโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ1นิ้วแหละ อันนี้ผมจะใช้เป็นการลักน้ำครับ ก็ใช้สายยางดูดขี้ปลาที่อยู่ ก้นอ่างออกให้หมด หลักๆเลยนะครับ 4 ตัวที่ตายไปอ่ะ เกิดจากการน็อกน้ำ เพราะว่าช่วงแรกๆผมเปลี่ยนน้ำวันละ2ครั้ง แล้วก็ เปลี่ยนค่อนข้างเยอะประมาณ 50% ได้ เสือตอเขาจะค่อนข้างเซนซิทีฟกับ อุณหภูมิแล้วก็ของเสีย คือเขาจะน็อกน้ำค่อนข้างง่าย ตรงนี้ต้องระวังครับ ผมก็จะแนะนำว่าเปลี่ยนน้ำแค่วันละครั้งพอ แล้วก็เปลี่ยนไม่เกิน 30% อันนี้คือมากสุดแล้วครับ ก็จะลดการสูญเสียได้ แล้วก็ที่สำคัญการให้อาหาร ให้น้อยๆ ครั้งละน้อยๆ แต่ให้ถี่ๆครับ สำหรับปลาไซส์เล็กนะ อันนี้ตั้งแต่ ตายไป4ตัวหลังจากนั้นก็คือไม่มีการสูญเสียแล้ว อันนี้ก็ยังได้ ครบทั้งหมด 16 ตัว แล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงดีครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ มาดูกันว่าทั้งวันเนี่ยผมทำอะไรบ้าง มาดูขอบ อันนี้ก็จะเป็นเศษอาหารที่ลอยติดขอบอ่าง พวกหนอนแดง เปลือกหนอนแดงพวกนั้นครับ อันนี้ขี้ปลาดูดออกไปหมดละ แล้วก็ช้อนเศษอาหารแล้วก็สิ่งสกปรกที่ผิวน้ำออกให้ได้เยอะที่สุด หรือว่าใครจะใส่เป็นพวกกอง แบบกองกระปุกก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมใช้เป็น หัวทรายอย่างเดียวพอครับ ป้องกันการสะสมของเชื้อโรคด้วย แล้วน้ำที่ เติมเข้าไปใหม่นะครับ แนะนำว่าควรจะเป็นน้ำประปาที่ เขาเรียกว่าอะไร กองตั้งทิ้งไว้หลายๆวันหน่อยเพื่อให้ คลอรีนระเหยออกให้หมด ของผมใส่ถังน้ำเอาไว้ครับ จะเป็นถังเดียวกับที่ใช้สำหรับ ที่บ้านคือไว้ทำอาหารด้วย แล้วก็ไว้รดน้ำต้นไม้พวก แคคตัสไม้โขดของผมด้วย แล้วก็มาใช้ในการเปลี่ยน ปลาเสือตอชุดนี้ด้วยครับ ผมเทเข้าไปเลย แต่ว่าถ้าไซส์เล็กๆต้องระวังหน่อยครับ ค่อยๆใส่น้ำให้อุณหภูมิเขา เปลี่ยนแปลงน้อยที่สุด ของผมจะมีใส่เป็น เกลือทะเลลงไปด้วยนะครับ เกลือเม็ด แต่ว่าไม่ได้ใส่ทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำนะครับ 2-3 วันใส่ทีหนึ่ง แต่ไม่ใส่ไม่เยอะ ก็เหมือนเป็นการเพิ่มแร่ธาตุให้เขา มื้อแรกครับ พอหลังจากเปลี่ยนน้ำเสร็จผมจะให้หนอนแดง1ก้อน ตอนไซส์เล็กๆอะครับ ถ้าใครได้เป็นไซส์ใบมะขามมาเหมือนคลิปก่อนเนาะ ผมจะให้ทีละ 1/3 ก้อน หรือว่าครึ่งก้อนไม่เกินนี้ครับ วิธีการสังเกตก็คือ ใส่ไปแล้วก็ทิ้งไว้สัก 15 นาทีเนี่ย ถ้าเขากินไม่หมดดูดออกให้หมดครับ ครั้งต่อไปเราก็ให้น้อยลง ถ้า เขากินหมด ครั้งต่อไปเราก็ค่อยๆเพิ่มทีละนิดได้ครับ แต่ว่าให้ถี่ๆเนาะ วันหนึ่งอ่ะ 3-4 รอบได้เลยครับ จะทำให้เขาโตไวมาก ผมกะว่าหมดหนอนแดงชุดเนี่ยที่ผมซื้อมา เขาน่าจะได้ไซส์สักนิ้วครึ่ง 2 นิ้วแล้ว หลังจากนี้ผมถึงจะให้เป็นกุ้งฝอยแทนครับ แล้วก็ จะย้ายลงตู้ใหญ่แล้วครับ ก็แช่ไว้แบบนี้ค่อยๆให้เขาละลาย ถ้า เราเอาหนอนแดงที่แข็งครับ โยนลงไปเลยโดยที่เราไม่จับแช่น้ำแบบเนี้ย หนอนแดงจะเป็นหนอนแดงที่ลอยอยู่ที่ผิวน้ำค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเขาจะมีฟองอากาศเกาะที่หนอนแดงเนาะ จะทำให้ ปลาเขาไม่ค่อยกินตัวที่ลอยๆ และทำให้น้ำเสียได้ครับ อันนี้มือแรกของวันครับ ผมต้องปิดฝาทุกครั้ง ถ้าเปิดไว้เขาจะไม่กิน อันนี้เป็นมื้อที่2แล้วนะครับ ช่วงบ่าย บ่ายสองครึ่ง แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิม ตอนนี้2ทุ่มแล้วครับ มื้อสุดท้ายมื้อที่3อันนี้ผมเพิ่งจะให้เขาเป็นมื้อละก้อนเมื่อ ประมาณสัก 3-4 วันเอง แล้วเขาเพิ่งกินหมด เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วัน ถ้าเขายังกินหมดแบบนี้ แล้วก็กินไวขึ้น ผมจะเริ่มให้เป็น มื้อละก้อน แต่ว่าเป็น4มื้อครับ ก็คือจะแบ่งอาจจะเป็นช่วง เช้า แล้วก็ก่อนเที่ยง แล้วก็ช่วง บ่ายๆ บ่ายสอง บ่ายสาม แล้วก็ช่วงประมาณ ทุ่มสองทุ่มประมาณนี้ครับ ถ้าเราให้เขาบ่อยๆ เขาจะโตไวมากครับ อันนี้ผมใช้อย่างตัว มังกรแอฟริกาผมก็ใช้การอนุบาลแบบนี้ ที่คนเลี้ยงส่วนมากเขาจะน็อกไซส์เล็กๆครับ เพราะว่า เขาให้อาหารไม่ถี่พอ พวกนี้เขาว่าย เยอะใช้แรงเยอะ ก็ต้องให้ทั้งวัน น้อยๆแต่ให้ทั้งวัน เห็นไหมอันนี้ประมาณ 7 นาทีผ่านไป หมดแล้วเห็นไหมครับ เหลือแค่ที่ลอยๆผิวน้ำแค่นั้นเอง ลองไปถ้าใครซื้อมาเลี้ยงแล้วแล้วมีการน็อกหรือว่าทยอยตายลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่กล้าลองเพราะกลัวตาย ผมว่าวิธีการเนี้ยโอเคสุด อันนี้ให้มาส่อง อันนี้น่าจะเป็นลายใหญ่ทั้งคู่เลยครับ มาอยู่ข้างกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ